สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ทั้ง4ฮานอยประจำวันที่30พฤษภาคม65เนาะเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ0กับ3ตัวรองก็คือ9กับ6 0ก็0 0 0 2 0 3 0 5 0 7 0 8 09เลยเนาะเราไม่ได้ต่อเนาะ30 32 33 36 38 91 92 93 96 98 60 62 63 68 69 92 62 60 298แล้วก็496เนาะ3ตัวเราลงเอาไว้ เพื่อนๆจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่งั้นก็เอาหัวมันซื้อ039 396 036เนาะ ต่อไปพิเศษตัวเด่นก็คือ0กับ3วันนี้เฉพาะกิจกับพิเศษเลขจะเหมือนกันเด้อ0กับ3 2กับ6มันต่างกันแค่9เนาะ0ก็รูด0เนาะ3ก็3 0 3 2 3 3 3 6 3 7 3 9 2 0 2 1 2 5 2 6 2 8 2 9 6 0 6 2 6 4 6 5 6 6 6 9 3ตัวก็เอาเนี่ยมาซื้อเอาของเฉพาะกิจนี่มาซื้อ ต่อไปเป็นปกติตัวเด่นก็คือ5กับ8ตัวรองก็คือ6กับ9ก็50 53 54 55 57 5 58 59แล้วเนาะรูด5เนาะ เราเน้นรูดตัวเด่นนะคะ8ก็80 82 83 84 85 86 87 60 62 63 65 68 90 91 92 96 97 98 3ตัวก็681 682 568ต่อไปเป็น VIP ตัวเด่นก็คือ3กับ6ตัวรองก็คือ4กับ7เฉพาะกิจพิเศษ VIP เลขจะมาคล้ายกันเด้อวันนี้ ตัวเด่น3กับ6ก็30 31 35 38 39 60 61 63 64 65 68 40 42 45 47 49 70 71 72 74 75 79 749 364 647ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง4แนวทางนะคะ หรือไม่งั้นเพื่อนๆจะรูดเอานี่ก็ได้เนาะ แต่โอกาสรูดมันมีน้อยแล้วเดี๋ยวนี้ ทุกวันนี้มันไม่มีการรูดแล้วก็ซื้อตามแนวทางที่เราวางไว้กันแล้วกันเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง4แนวทางนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดให้นะก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ